คนตัดสินใจซื้อยาสีฟัน โดยดูว่ายาสีฟันนั้นเนี่ยดีหรือไม่ดีแพงแค่ไหนก็สู้ขอให้ดีแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยมีให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพเหงือกแล้วก็สุขภาพฟัน สมัยก่อนเชื่อไหมว่าเวลาเราจะบอกว่ายาสีฟันหลอดละ100บาทสมมุตินะครับเวลาไปพูดให้คนเขาฟังเนี่ยเขาจะบอกว่ายาสีฟันเนี่ยมันก็ต้อง 30-40 อ่ะยาสีฟันหลอดละ100เนี่ยเวอร์นะแต่ปัจจุบันนี้มีคนหลายๆคนเลยลงทุนกับเรื่องยาสีฟัน เขาซื้อยาสีฟันหลักร้อยด้วยเหตุผลเพราะเขารู้ว่ามันต่างจากยาสีฟันหลักสิบ เหตุผลเพราะว่าเวลาแปรงแล้วเนี่ยสมุนไพรหรือสารสำคัญที่ดูแลสุขภาพช่องปากเนี่ยมันต่างกัน ภาษาอังกฤษเขาบอก feeling หรืออารมณ์หลังการแปรงฟันเนี่ยจะตอบได้ ยาสีฟันที่ใช้สมุนไพรจากต่างประเทศผสมกับสมุนไพรไทยเนี่ยเวลาแปรงแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันถนอมเหงือกมันรู้สึกว่าสุขภาพฟันของเราดีเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของสินค้าที่มีความจำเป็นว่าคนบางคนเนี่ยเขาทุ่มเขายอมที่จะเลือกยาสีฟันที่ถูกปากเขานะโดยที่เขาไม่ได้สนใจราคาสักเท่าไหร่อันนี้คือคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพช่องปากนะนี่เป็นเรื่องของความจำเป็น